ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่กับไหมอีกเช่นเคยกับ ช่องใหม่ นะเอ้ยช่องเก่านั่นแหละพูดผิดแต่ I'm sorry โอเคก็ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงคิดถึงจังเลย ก็วันนี้จะมาสร้างตัวละคร The Sims 4นะ มีเสียงอะไรขออภัย ด้วยวันนี้เราจะมาสร้าง นะ แคสเกม The Sims ซึ่ง ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะนักแคสเกม The Sims นั่นก็คือ รินเน่ซังนั่นเองพี่รินโอเค ไปดูกันเลย นะอันนี้ใหม่ได้ ตั้งเลยหลายๆอย่างไว้แล้วโอเคก็ เหลือแค่มาเลือกทรงผมอย่างเดียว ไปค่ะ ใหม่ก็จะเลือกทรงผมที่หมายลงมาตรง อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่หรอ พี่เรนเดเระเขาจะเป็นคนผมยาว ผมยาวใช่ไหมเราจะจำได้เก็บจำไม่ได้ ไว้ด้านข้างด้วย ไว้ข้างเหรอไว้ข้าง อย่างนี้ไหม ยังไม่เหมือน ยังไงอะหมดแล้ว <laughs> ไม่ค่อยได้ลง ของพี่แกเป็นสีดำ ประมาณนี้เหรอ เป็นของ ตรง ผมตรง ไม่แกไม่มัดนะ อย่าเอาภาพมาให้ดูอยากแปะเอาไว้ให้ เดี๋ยวหาก่อน <coughs> โอเค เอาตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแต่เป็นสีดำ โอเค ตรงนี้แหละ ต่อไป รินเดเระเขาเจาะตุ้มหูไหมไม่รู้จำไม่ได้ มา make up เลยดีกว่า make up นี่ค่ะ นี่ไง นี่ไงโอ้โห สวยเลิศ เอาสีอะไรดี โอเคค่ะก็จะเป็นสีอย่างนี้เนาะ อายไลเนอร์ขีดไหม ไม่ขีดดีกว่า ไหนจะขอติดขนตาเนาะไหนจะติดอันนี้ ไปเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย นี่ อุ้ย ไอ้นี่ค่ะขนตาของพี่ลินก็ประมาณนี้อะไรเนาะ คือ โอเค อย่างนี้ไหม เอ้ยไม่เอา นี่ได้แล้ว โอเคอย่างนี้แหละ ต่อไป แก้มปัดแก้มปัดแก้ม โอ้โห เอาอย่างนี้เหรอ โอเคก็อย่างนี้ ไม่เหมือนพี่รินเลยอะ <laughs> Oh my god ไม่เหมือนพี่รินเลย เหมือนพี่รินเลยอะเราปัดแก้มแบบนี้กว่า ขอแบบธรรมดาธรรมดา อย่างนี้ไหม เอาแบบ ประมาณนี้ก็แล้วกัน อ๋อใช่อย่าตกใจนะ <laughs> โอเค ขอเวลา หาสีตาแบบ ใช้เวลาหานาน อุ๊ยน่ากลัว อย่างเงี้ย หรือว่าอย่างนี้ดี หรือว่าสีเทา หรือตรงนี้ตรงนี้ ไม่สีเยอะ ขอเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ เอาต่อไปสีลิปสติก ลิปค่ะ Oh my god กดผิด Oh my god Oh my god กดผิดไอ้กดผิดไอ้กดผิด เมื่อกี้ต้องสีอะไรล่ะ สีนี้ใช่ไหม นี่ เสร็จแล้วอันนี้เราเลือก สีนี้ปะ โอเค สีลิปนะคะจะเลือกเป็น อันไหนดี เป็นอันนี้เนาะ ซึ่งไอชอบใช้เพราะว่าสวยมันสวย เอาสีนี้ก็แล้วกัน โอเคค่ะ นี่ค่ะคือใบหน้าของพี่รินเดี๋ยวไปใส่หมวกไหม ไม่ใส่เนาะโอเค โอเคค่ะ เราไปดูส่วนเสื้อผ้ากัน นี่เลยส่วนเสื้อผ้าของพี่รินนะคะ ก็จะเป็น ชุดนักเรียนเนาะ ก็จะเป็น ชุดนักเรียนธรรมดา นะคะ เดี๋ยวใช้เวลาหาก่อน โอเคค่ะ ขอเวลาหาก่อนนะคะ นี่ไง นี่สีขาวไหม นี่ไง ใช่ไหม ไม่ใช่ ค่ะ ก็จะเป็นนี้ กระโปรงของพี่รินนะคะ ก็จะเป็น กระโปรงแบบนักศึกษา คล้ายๆอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่อย่างเงี้ย แต่ขอเราหากันนะ ตรงไหนนะ มันน่าจะอยู่บริเวณตรงนี้สิ มันต้องอยู่แถวๆนี้สิ นี่ไง ไม่ใช่ นี่ปะ ไม่ใช่ นี่ไง หยาบไปไหม สีดำ ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ไหม พี่รินของเรา ไม่เหมือนเลยอ่ะ ไม่เหมือนเลย นี่ค่ะ รองเท้าพี่รินก็จะเป็น รองเท้า นักศึกษาใช่ไหม ก็จะเป็นรองเท้า ไม่สูงเกินไป นี่ไง เอ้า ทำไมรองเท้าแบบนี้ โอเครองเท้านี้ อ้าว แอล นี่ สีดำ โอเคค่ะ ก็ เปลี่ยนทรงผมไหม รู้สึกทรงผมมันไม่เข้า พี่ผมเหรอ ได้ไหม หรือว่าจะเป็นผมแบบนี้แต่มันมัดอะแต่ลูกผมพี่ลินไม่มัดอะ เอายังไงดี คือ เอายังไงดี เดี๋ยว อย่างนี้สีดำ
เธอพูดถึงมาให้ใจอ่ะตัวหกหมุนเนี่ยมันไม่เก็บมาเลย
อย่างนี้เหรอ เนี่ยดูสิ ได้ไหม
อ๋อ
ได้เนาะ
ที่จริงมากันนะยุกับนี้ออกจากบ้าน
โอเคค่ะ ก็
5 โมงก็ทัน
พี่ลินยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยอ่ะ
เออแต่เราไว้ไม่มีรถประจำทางแล้ว
เดี๋ยว เราไปดูชุดที่เหลือกัน
อ๋อ
เย้ โอเคค่ะกลับมาแล้วกับการแต่งตัวของพี่รินเละซังนั่นเองซึ่งไหมได้แต่งตัวไปเทียบร้อยแล้วนี่คือชุดลำรอง
อ๋อ
นั่นเอง เป็นไงทรงผมแมววับอลังการงานสร้าง
นุ้ยนุ้ยนุ้ยก็ไม่รู้
ค่ะต่อไปนะคะคือชุด
จะกินเขาแรงไงบอกว่า เขาแรงว่ารถประกันไม่ถึงเลยขับรถตึงหัวกูตะกันปีแล้ว
ทางการนะคะยูนิฟอร์ม อันนี้เลย นี
แรง่มาทัน
ใส่มงกุฎด้วยเป็นไง
ตึงเลยตึงเลยตึงมันเรารถมือซ่อมไม่ใช่เลย
น่ารัก นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นชุด
อ๋อไม่รู้เราแบบนั้นนะ แต่รถมือซ่อมถ้าไม่เข้าไฟแนนซ์ก็ต้องประกัน
ออกกำลังกายนะคะก็มีเสียง
ไว้
แม่ก็ต้องขอไปด้วยแม่คุยโทรศัพท์อยู่ด้านหลัง อันนี้ชุดออกกำลังกายเป็นไง sexy lady ค่ะเดี๋ยวใหม่มาสักครู่นะคะใหม่มีธุระค่ะโอเคกลับมาแล้วเนาะก็นี่คือชุดค่ะชุดออกกำลังกายโชว์ไปแล้วแล้วก็ต่อไป
รถข้างหน้าเนียนไม่เลย
ชุดนอนชุดนี้เลย ปิกาจูโปเกมอน ต่อไปชุดปาร์ตี้ปาร์ตี้ ก็เป็นชุดนี้ไง สายราชนม น่ารักเนาะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นชุดว่ายน้ำ ขาวใสบริสุทธิ์ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะคะก็ สำหรับ นะคะก็ท่าเต้นของพี่ในนี้ก็จะเป็นท่านี้ สวยค่ะสวย สวยค่ะสวย เดินค่ะชึบชึบ ค่ะก็สำหรับวันนี้พี่ใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวใครสร้างใครก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเดี๋ยวไปหาตัวหนังสือ มาสร้างให้ทุกคนดูนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้ากับ The Sims 4 หรือจะให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะบ๊ายบาย